สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ซีนหนึ่งซึ่ง เกิดมาแล้ว2 ครั้งอันนี้เป็นซีนที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะคะเมื่อประมาณ2 ปีก่อน ไปดูกันค่ะว่าเป็นเรื่องอะไร
ของที่ผมเอามาช่วยป้าแตน กูบอกเลยเด้อนี่ น้ำใจเด้อนี่ น้ำใจ น้ำใจ อุปกรณ์ที่เอามาเซตให้นะครับ
คุ้นไหมคะวันสองวันก่อนเราได้ยินประโยคนี้ซ้ำๆเอาคืนกูมาเอาคืนกูมาเอาคืนกูมานี่2-3 วันก่อนนะคะ แต่อันนี้ประมาณปี2 ปีก่อนได้ประมาณนั้นนะคะ ของที่เอามาช่วยป้าแตนน้ำใจเด้อนี่น้ำใจเด้อนี่ เอามาช่วยด้วยใจอยากให้พี่สาวได้ดิบได้ดี ช่วยเพราะตัวเองมีตัวเองรู้อยากช่วยเหลืออยากให้เขาได้เงินน้ำใจเด้อนี่น้ำใจเด้อนี่
อุปกรณ์ที่เอามาเซตให้ ผมไม่ได้ได้มาฟรีๆนะครับ บ่แม่นได้มาฟรีๆ
อุปกรณ์ที่เอามาให้ด้วยน้ำใจเนี่ยนะเอามาช่วยด้วยน้ำใจ ผมไม่ได้ได้มาฟรีๆนะ ไม่ได้ได้มาฟรีๆ ใช่ค่ะไม่ได้ได้มาฟรีๆ ไปทอนเอามาจากบริษัทที่เจ๊งบงแล้ว คนร่วมหุ้นกันเขาไม่เอาตัวเองก็ไปทอนเอามาอยากได้ ไปทอนเอามาแสนกว่าๆแต่ตอนต้นเนี่ยเงินกู้ยังไม่ออก บอกว่ารวย แต่เงินแสนกว่าๆจะไปซื้ออุปกรณ์ทอนคืนทำบริษัทเคยทำงานนู่นได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้แต่ไม่มีเงินแสนกว่าจะไปซื้อทอนอุปกรณ์มา ต้องให้พ่อกู้ธกส.ธกส.ยังไม่ออกแต่ของต้องไปจ่ายแล้วเอาเงินใครล่ะทีนี้ เอาเงินพี่ๆค่ะ เอาเงินพี่สาว2 คนที่เขาทวงอยู่นั่นแหละน้ำใจเด้อนี่น้ำใจเด้อนี่แต่ผมไม่ได้มาฟรีๆนะ ผมซื้อมานะ ไอ้คนที่บอกว่าให้ด้วยน้ำใจแต่พยายามเน้นว่านี่กูซื้อไอ้นั่นมาแพงกูซื้อไอ้นี่มาแพง มันเป็นคนลักษณะที่ไม่กล้าพูดตรงๆแต่พยายามจะพูดให้คนอื่นเกรงใจแล้วก็ทอนเงินให้ตัวเองค่ะ นี่เป็นสันดานของคนขี้ขลาด
แล้วทีนี้ สวิตช์ตัวนี้ครับไปเช็คราคาได้ผมซื้อมาสวิตช์ตัวนี้ไปซื้อมา กับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ชุดนี้ซื้อมา 38,000 เงินของข่อยซื้อมา แล้วก็โปรแกรมตัวเล็ก 20,000 2,500 โปรแกรมตัวใหญ่ที่สวิตช์เข้ากับ OB ตัวนี้นะครับ นะ 10,000 กว่าบาท ซื้อโปรแกรมที่ ใช้ตัดคีย์แล้วโน้ตบุ๊กซื้อมาเพื่อที่จะเอาไว้ ลิงก์โปรแกรมตัวนี้นะครับ36,000ตีต้นทวนไป40,000ข่อยซื้อมา กล้องก็เป็นชุดเดิมตัวเดิมที่ข่อยมีอยู่แล้ว แล้วผมก็ไปซื้อไฟมา เพิ่มเพื่อให้มันดีขึ้น นะครับ แล้วก็ไปซื้อฉากอีกเงินกูอีกไปซื้อมา เพื่ออยากให้มันดีไง ซื้อกับมาว่าให้กูว่าซัว ก็ไฟก็ไปซื้อใหม่กับเงินกูอีก แล้วโต๊ะพวกนี้นะครับ เงินของกูทั้งนั้นที่ไปซื้อมา นี่โต๊ะนี่กูไปซื้อมาประกอบอยากให้มันดีๆนี่กูอยากให้มันดีนี่ ผมไปซื้อมา ไฟคู่นี้นะ ไฟคู่เนี้ย3,000 กว่าบาทผมไปซื้อมา ผมเอาลงคลิปและไลฟ์สดให้ทวงบุญคุณบอ กูไม่ได้ทวงบุญคุณแต่สูยาดากูไหลสูคือว่ากูซัวแท้ แล้วแอร์ห้องนี้ทำเพื่อเอามาทำห้องสตูโดยเฉพาะไปซื้ออันนี้มานะครับผมหมดไปกี่ตังค์เนี่ยวอลเปเปอร์เนี่ยติดแอร์ซื้อแอร์มา24,000เงินไผเงินกูนี่กูนี่ไปซื้อมา เน็ตค่าเน็ตใครจ่ายกูจ่าย เน็ตบ้านเนี่ย สูมาว่ากูซัวอยู่ติ จอเนี่ยครับผมซื้อมาจอเท่าไหร่ นี่เครื่องรีวิวนี่ครับ เอาคอมพิวเตอร์มารีวิวเนี่ยเท่าไหร่ แล้วทีนี้ นี่ยังไม่จบนะผมก็จะซื้อมาจะทำให้มันดีนะครับ
ค่ะ เมื่อ2-3 วันก่อนที่เราได้ยินก็คือมึงเอาคืนกูมาเอาคืนกูมาเอาคืนกูมาแต่15 ตุลา 21กูสื่อมาไอ้นั่นกูก็สื่อมา เก้าอี้โต๊ะ2ตัวมันเพิ่งซื้อมาใหม่กูก็สื่อมาวอลเปเปอร์กูก็สื่อมาไอ้นั่นไอ้นี่ก็ของกูไฟกูก็สื่อมา ขนาดแอร์มันก็ยังทวงค่าเน็ตกูก็จ่าย ค่าฉากกูก็จ่ายกูสื่อมานี่ไม่ได้ทวงบุญคุณนะแต่บอกเฉยๆว่ากูสื่อมากูจ่ายไปเท่าไหร่ตัวนั้นกี่ตังตัวนั้นกี่หมื่นตัวนั้นกี่แสนโดยที่ไม่ได้คิดว่าตอนที่ตัวเองเอาของพวกนี้มามันเป็นของมือเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อย่างน้อยก็มือสองตอนไปซื้อมาครั้งแรกอาจจะไม่ใช่มือหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นมือสามเอามาตั้งทิ้งไว้มันสึกหรอมันเสื่อมไปอีกเท่าไหร่ มูลค่ามันลดลงไปเท่าไหร่แต่ไม่คิดราคาต้นทุนและที่ร้ายไปกว่านั้นคือ นั่นปี21ทวงอีเถิก พอ2-3 วันก่อนที่ทวงสาวิตรีเครื่องอุปกรณ์เดียวกันแต่ทวงสาวิตรีแพงกว่าที่ทวงอีถึก เอาของกูคืนมาเอาของกูคืนมาคราวนู้นก็กูสื่อมาไอ้นี่กูก็สื่อมาวอลเปเปอร์ติดในห้องในบ้านที่ตัวเองบอกว่าเป็นบ้านของตัวเองตัวเองเป็นลูกคนเดียวบ้านนั้นต้องเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นวอลเปเปอร์ซื้อมาติดบ้านตัวเองมึงจะไปทวงเงินใครแอร์ซื้อมาติดไว้บ้านมึงเองมึงจะไปทวงเงินใคร เน็ตที่บ้านมึงทุกคนก็ใช้มึงจะไปทวงเงินใคร มานั่งทวงมานั่งทวงแล้วก็บอกว่านี่ไม่ได้ทวงบุญคุณนะนี่ไม่ได้ทวงบุญคุณนะแต่การมานั่งจารณัยว่าไอ้นี่กูซื้อมาไอ้นั่นกูซื้อมาตอนมึงตกลงตอนแรกมึงตกลงกันยังไงเดี๋ยวไปฟังต่อค่ะ
ผมสิเฮ็ดให้มันดี แต่ว่าผมแค่บอกว่า เมื่อไหร่ว่า ผมกลัวว่าประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอย พี่จะเช่าผมไหมหรือจะจ่ายเป็นงวดไปทีละ300 500หรืออีหยังบอกให้มันตกแตกบอกให้มันขาดคือมันคือธุรกิจ ก็บอกว่ายังไง บอกว่าเออพี่น้องซอยๆกันไปก่อนครับ พี่น้องซอยๆกันไปก่อน แล้วผมถามนะ นี่ Sennheiser นะครับ ไปเช็คราคาได้เลยตัวนี้ราคาเท่าไหร่หลักหมื่น ตอนนั้นซื้อมาน่าจะหมื่นสองหมื่นเนี่ย ของทุกอย่างผมจ่ายหมด ทวงบุญคุณบ่บอกให้ฟัง
ของตัวเองมีอยู่แล้วนะคะเพราะไปทอนซื้อมาก่อนหน้าจะเกิดเรื่องเกิดราวอะไรพวกนี้ไปขนของมาเพราะบริษัทตัวเองเจ๊ง เอามาก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรพอเห็นพี่มีบริษัทก็เลยพยายามจะยัดเยียดให้แทนที่จะคุยกับพี่กันให้รู้เรื่องก่อนว่า เอาอย่างนี้ไหมมาใช้เครื่องอะไรที่ผมแล้วพี่จะเช่าเป็นเหมือนเช่าสตูดิโออะไรก็ว่าไปหรือจะอะไรยังไงก็แล้วแต่หรือพี่จะเอาไปเลยให้ผมไปติดตั้งที่บ้านพี่ไปอะไรเอาอย่างไหนดี ก็ไม่พูดก่อนกูสื่อมากูสื่อมาไปซื้อแล้วไปมัดมือชกเขาเสร็จแล้วก็ คิดจำได้ไหมคะว่าเขาทวงบุญคุณกับสาวิตรีว่า เขาพาสาวิตรีไปซื้อผ้าซื้ออะไรพวกนี้เขาไม่ได้อะไรเลยเขาไม่ได้ทำงานทำการเพราะต้องพาสาวิตรีไปซื้อผ้าเหตุการณ์มันก็คงจะเป็นแบบเดียวกันนั่นแหละค่ะพยายามจะต่อรองเอาค่าจ้างเอาเงินเดือน ไม่เอาแค่เติมน้ำมันไม่เอาแค่นั้นแค่นี้เล็กๆน้อยๆไม่เอาแต่ต้องการให้เป็นลักษณะว่าตัวเองไปมีส่วนร่วมในการขายด้วยได้ประโยชน์ด้วยคืออยากจะไปร่วมทำธุรกิจกับเขาว่างั้นเถอะ กับสาวิตรีก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแค่พาไปซื้อผ้า พอมาทำกับสมพรก็ทำเหมือนกัน ไปสื่อมาไปสื่อมาก่อน แล้วพอเขาไม่เอาเพราะเขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ถึงขนาดนั้นก็ได้ ไปถามเขาว่าจะเช่าไหมจะผ่อนส่งไหมจะซื้อไหมจะอะไรยังไงหรือจะช่วยค่าเน็ตค่าอะไรเท่าไหร่มันต้องควรจะคุยกันก่อนที่จะไปซื้อมาจริงไหมคะ ของที่ตัวเองมีอยู่แล้วมันอาจจะพอแค่นี้ก็ได้บริษัทมันเพิ่งเริ่มตั้งจะต้องทำสตูดิโออะไรให้มันดีเดย์อะไรซะนักหนาล่ะ ก็แค่ไลฟ์ขายไปเหมือนคนอื่นๆที่เขาทำกัน มีแอดมินคอยช่วยจดช่วยดูมันก็น่าจะพอแล้วแต่ตัวเอง อยากให้เงินที่เอาไปกองลงทุนในเครื่องมือสตูดิโอเนี้ย ได้กลับคืนมา เลยรีบทำรีบตัดสินใจและคิดว่าพี่สาวจะต้องเอาเพราะตัวเองไปซื้อมาแล้วพอเขาไม่เอาก็เป็นปัญหาเห็นไหมคะก็มานั่งทวงอย่างนี้มีกูก็สื่อมานั่นกูก็สื่อมามึงมาใช้ของกูทำไมมึงไม่จ่ายค่าเช่ากู แบบเดียวกันนี่แหละค่ะตอนเล่าเรื่องรถนั่นก็เหมือนกัน ไม่อยากให้รถสึกหรอและยุให้เขาซื้อรถของเขาเองดีกว่าตัวเองพาไปซื้อก็จะได้ค่านายหน้าด้วย แต่แล้วพอเขามีรถแต่เขาไม่ได้ไปซื้อในที่ตัวเองพาไปซื้อก็ไม่พอใจเพราะอดค่านายหน้าพอเขามีรถเขาไม่ไปใช้รถตัวตัวเองก็ไม่มีรายได้อะไรทั้งที่ตอนต้นพูดว่าตัวเองเป็นคนยุให้เขาซื้อรถเองเพราะขี้เกียจพาไปซื้อของและ ไม่คุ้มกันได้ไม่คุ้มเสียนี่ก็เหมือนกันกูสื่อมากูสื่อมา ไม่คุยกันก่อนพอถึงเวลาจะมามัดมือชกให้เขาจ่ายค่าเช่าสตูดิโอพอเขาไม่ยอมก็ออกมาทวงบุญคุณ
เตือนสติติสติผมบอก ซอยเนี่ยไม่ได้คิดอะไรสักบาทนึง ค่านั้นค่านี้กูเฮ็ดให้เบิดเลย แต่ผมบอกว่าถ้าป้าแตนจะมาไลฟ์สดได้อะไรเนี่ย มีค่าน้ำค่าไฟค่าหยังบ่ อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้าเรื่องนี้อย่าเว้าเรื่องนี้อย่าเว้าเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วเว้าเรื่องนี้ แล้วทีนี้อ่ะ มีอย่างเนี้ย มีอะไรบ้างที่ช่วยฉันมีอย่างมามีอย่างเนี้ยซอยกูเนี่ย กูมีแต่ซอยตลอดเลย เอ้ยกูทุกคนนี่กูซอยตลอดเลย สูซอยยังกูถามเนี่ย เงินที่เฮ็ดเงินเฮ็ดซ่านนี่ครับเงินกู เถียงหน้ากูหาเงินเองเถียงหน้ากูหาเงินเองเงินกู กูก็ดีซัวแท้ แล้วทีนี้ พอออกมาอย่างนี้ไม่มีใครออกมาปกป้องผมหรอก บ่มีผู้ใดออกมาปกป้อง ออกมาอธิบายอย่างหรอกมีแต่เขาสิเหยียบกูตลอดกูนี่โดนตลอด
เห็นไหมคะแตกเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์แทนที่จะพูดกับพี่เขาก่อนคุยกันก่อนว่าพี่ผมมีตรงนี้พี่เอาไหม ถ้าพี่เอาเดี๋ยวผมลงทุนตรงนี้ให้เราเช่ากันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นครั้งคราวไปก่อน พี่ลองดูก่อนใช้ได้ดีไหมตอนแรกเอามาถ่ายทำเป็นครั้งๆไปคุ้มค่าไหมบริษัทเขาเพิ่งเริ่มของยังขายไม่ได้เท่าไหร่ คุณจะให้เขามาเสียค่าใช้จ่ายค่าเช่านู่นค่าเช่านี่แล้วเหรอ อย่างนี้เขาไม่เรียกช่วยค่ะเขาเรียกตีกินพี่สาว ธุรกิจเขายังไม่ไปถึงไหนเลยเพิ่งเปิดคุณก็จะไปตีกินเขาแล้ว แล้วมาบอกว่าฉันไม่ได้ทวงบุญคุณนะฉันมีแต่ช่วยคนอื่นคนอื่นไม่เคยช่วยฉันเลย ไอตอนที่เขาเอารถไปขนข้าวขนของ เอาเงินออกให้คุณก่อนที่คุณสามารถจะซื้ออุปกรณ์นี้ไปได้วันคุณบอกว่าคุณคืนให้แล้วก็จริงแต่วันนั้นน่ะ คุณไม่มีเงินแต่คุณจะเอาของถ้าคุณไม่ได้พี่ๆให้ยืมคุณจะได้ของชิ้นนี้มาเหรอมานั่งอวดหรือว่ากูสื่อมาเนี่ย เขาช่วยคุณกันตั้งกี่ครั้ง ไม่เคยมีใครช่วยคือเลยตอนที่คุณขาดค่างวดรถก็มีคนช่วยไปครั้งละหมื่นครั้งละหมื่นครั้งละหมื่น4 ครั้งเนี่ย แล้วคุณบอกไม่เคยมีใครช่วยคุณเลย คุณมีแต่ช่วยคนอื่นให้คนอื่นคุณให้อะไรใคร จะซื้อรถเก๋งมือสองยังต้องให้พ่อกู้ธกส.มาดาวให้ จะซื้อเครื่องมืออุปกรณ์พวกนี้อวดว่าตัวเองรวยตอนเรียนเป็นยามีเงิน3 ล้านแต่ก็ต้องให้พ่อกู้ธกส.ไปทอนเอาเครื่องมือทำมาหากินมาให้ ไปทำงานมีเงินเดือนเก็บเงินได้หรือเปล่าไม่ได้ มาทำ YouTube ตอนต้นๆก็ไม่ได้ได้อะไรแต่อวดว่าโอ้โห ขายปลาส้มทีได้เดือนละแสนถ้าคุณขายปลาส้มได้เดือนละแสนคุณเลิกทำไมล่ะ คุณบอกกับคนอื่นทำไมว่าขายยากมันเป็นของสด ส่งลำบาก ตะกร้าก็ขายไม่ได้ชิ้นใหญ่ค่าส่งแพง ไอ้ที่คุณอวดแต่มันมีความจริงแค่ไหนแต่ที่คุณนั่งทวงเขาเนี่ยมันมีหลักฐานอยู่ไอ้นั่นกูก็ซื้อมาไอ้นี่กูก็ซื้อมามึงจะช่วยค่าไฟกูเท่าไหร่มึงจะช่วยค่าแอร์กูเท่าไหร่มึงจะช่วยค่าเน็ตกูเท่าไหร่เรื่องแบบนี้มันต้องคุยกันก่อนค่ะ มันต้องคุยกันก่อนถ้าคุณทำสตูดิโอไว้ให้คนเช่าถ้าเขาอยากได้เขาเข้ามาเช่าคุณก็เรียกไปตามต้องการ นี่คุณทำเอาไว้แล้วคุณบอกกับเขาว่ามาช่วยกันมานั่นนี่เสร็จแล้วพอเขาคิดว่าช่วยกันไปก่อนพอเขาไม่จ่ายเงินให้คุณก็ไม่พอใจไอ้นั่นกูก็สื่อมาไอ้นี่กูก็สื่อมา คุณเป็นอย่างนี้กับพี่สาวคนโตแล้วคุณก็มาทวงเหมือนกันเลยกับพี่สาวคนรองไม่มีผิด เห็นไหมคะว่าคนที่มีปัญหาในครอบครัวมีอยู่คนเดียวจริงๆคือคุณ ไม่ใช่พี่น้องคนอื่น